สวัสดีครับ ผมตรินัย ธีรเลิศทินันท์นะครับ ก็ CEO Unlock นะครับ Cafe and Restaurant นะที่นี้ครับ ก็อันดับแรกขอขอบคุณสื่อมวลชนพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ความเป็นมาเกิดจากผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟครับ แต่จริงๆด้านความรู้เนี่ยไม่ค่อยลึกมาก ก็เลยศึกษา นี้สิ่งสำคัญก็คือ การดื่มกาแฟไม่ใช่ดื่มกาแฟอย่างเดียวครับ ผมรู้สึกว่าต้องมีธรรมชาติ และรู้สึกผ่อนคลายปลดปล่อยนะครับ ผมก็เลยเป็นที่มาณจุดนี้ให้ทุกท่านเนี่ยมาดื่มกาแฟกับเราแล้วรู้สึกปลดปล่อยนะครับว่ามีความสุขนะครับ ทุกจุดนะครับปลดปล่อยแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะครับครับ จุดเด่นนะครับก็จะมีCoffee Unlock นะครับ ตัวนี้โอ้โหเป็นสูตรพิเศษเลยครับ และไฮไลท์ของเราเลยครับ ซึ่งไม่มีที่ไหนเหมือนเลยครับ ตัวนี้เป็น slow bar นะครับ เป็นไซฟอน มี เครื่องดื่มที่สกัดไม่เหมือนใครครับ ต้องลองมาชิมครับ ต้องลองมาดูครับ แล้วจะติดใจครับ ครับผม ครับผมก็ฝากเชิญชวนนะครับ ลองทุกท่านลองมา ชิมกาแฟ Unlock ของเรานะครับ ว่ารสชาติแตกต่างและไม่เหมือนใครยังไงนะครับ ก็ของเราอยู่ตรงนี้ครับเกษตรตัดใหม่นะครับ ประเสริฐมนุนกิจนะครับ ขอเชิญทุกท่านมานะครับ ติดตามทางเพจเราได้เลยครับ Unlock Cafe Bar นะครับผมก็อยากเชิญชวนครับ ขอบคุณครับ